สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็สิพาพี่น้องมาพบมาพ้อกับปู่สารคามค่ะ ซึ่งวิดีโอชุดนี้ได้รับมาจากเฮฮาพารวย ก็ขอขอบคุณเฮฮาพารวยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ
พรเจริญพรเด้อโยม ส่องนี่ โยมส่อง โยมพอเฮฮา
ครับผม
รัดมานี่มา พอรัดมานี่
รัดมานี่เอาหลานนะครับ
เออ
ให้เฮฮากับลูกสาวเป็นผู้รับโทรปู่ ครับ บ่ถูกบ่เข้าบ่เป็นหยังปู่
พอดีเลย ฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
ฝันต่องวดเลยบ่จ้ะ
ขอแก้ตัวเด้อ ขอแก้ตัวให้ญาติโยมเพิ่นงวดว่าหั่นมันฝันดูโพด เดี๋ยวนี้บัดนี้สิเซาฝันดูดอก
<laughs>
เอาฝันมื้อนี้มื้อแรกโพด มื้อคืนฝัน
จ้า ปู่ฝันว่าจังใด
เออ เดี๋ยวอันเลขอันจะคำนวณเดี๋ยวปู่สิเอาให้ แต่ว่าเลขฝันมื้อคืนนี่ โอ้ย ฝันว่าเขาเจ้าเอาลูกมาให้สองคน
เอาลูกมาให้สองคน
ฝาแฝด เออ ฝาแฝดผู้ชาย
เป็นฝาแฝดพร้อม
เออ ฝาแฝดเพิ่นว่า เอาลูกมาเป็นลูกบุญธรรมแน่หลวงปู่ว่าซั่น
จ้า
เออ ผัวกับเมียมา เอาลูกมาให้เป็นลูกบุญธรรมว่าซั่น บาดนี้บัดไปบัดบ่เอาไปนำบาดนี้
ครับ
เออ บ่เอาไปนำ บ่เอาลูกไปนำ ก็เลยว่ามาเอาลูกไปมันเอาวะ แค่ผูกไปแล้วก็แล้ว มันเป็นลูกบุญธรรมซ้ำนี่เด้อเนาะ มันมีนมเลี้ยงในปู่หั่นดอก เลขก็บ่ถืกว่าจังซี่แหม ห้องเดียวมันนะ งวดนี้ปู่บ่ถืกเลขว่าซั่นดอก
จ้า
บ่มีเงินซื้อนมในว่าจังซี่บ่ถืกเลข ว่านี้ เอ้า อีหยังยังหลวงปู่ว่าซั่นเขาว่า ปู่เขาความฝันน่ะ ผมว่าเขาความฝันนี่คือคล้ายๆ ก็เป็นผี เป็นวิญญาณอยู่ในนี่ล่ะ เรื่องวิญญาณ บ่แม่นกุมาร บ่แม่นหยังเนี่ย เป็นวิญญาณ
จ้า
เออ บาดนี้ก็เลย เขาเจ้าเลยบอกปู่ว่า เลขเกี่ยวยากหยังว่าซั่นว่าแหม คันปู่อยากถืกรางวัลที่หนึ่ง ปู่ก็ซื้อเอาโลดนี่ ตัวนี้ว่าซั่น ว่าตัวใดอะนะ 270 ว่าซั่นว่าแหม
270 บอกเป็นโตเลยบ่จ้าปู่
เออ บอกเป็นตัวเลยว่าซั่น บาดนี้ข้างล่างนี่ 22 ว่าซั่น 22 ว่าซั่น แล้วข้างล่างเอา
เลข
22 กับ 05 ว่าซั่นว่าแหม
เอาเดี๋ยวหนูสิ
22 กับ 05 ว่าซั่น
สิจดเนาะจ้ะ บอกสามตัวนี่บอก 270
เออ เท่านี้แหละว่านี่หลวงปู่อยากได้รางวัลที่หนึ่งเพิ่น บาดนี้อันเลขสองตัวว่า 22 กับ 25 ว่าซั่น เฮ้ย 22 กับอัน 02 เออ 05
22 กับ
เออ
อันนี้บอกเป็นโต แต่ว่าอันฝันว่าได้แฝดนี่ ปู่ก็บ่ได้ตีเอาแม่นบ่จ้ะ บ่ตีเป็นเลขบ่
ปู่ก็ตีเอา มันมาสอง ก็มันสิมีสองอะแหล้ว
ก็ 22 ที่ปู่ว่าลูกแฝด ปู่เลยตีเป็น 22
เออ อันนี้ตีเอา ปู่ก็สิตีเอา 225 227 ไปจั่งซั่นแหละ พระนามเจ็ดเนาะ
ตีเอา
227 เออ 227
อันที่ให้มา 270 กับ 2205 เนี่ย เป็นที่บอกเว้าในฝันเลย แต่ว่าถ้าให้ปู่ตีเอานี่ หนูจะเขียนเพิ่มว่าจ้ะ ถ้าตีความฝัน เพื่อมันออกเลขตีเอาเนาะจ้ะ
เออ เออ
ปู่ตี
เขียนลงได้ มักเขียน
จ้ะ
เพราะว่าปู่ตีเอาตัวนั้นก็ตีได้อยู่ ปู่ตีกับโยมนี่เนี่ย โยมเขาเจ้าโทรมาว่าหั่นน่ะ
จ้ะ ปู่ตีว่าตัวใดก็จ้ะ บอกหนูใหม่แน่จ้ะ
เออ ตี 225 227 ไปจังซี่ละ
225 227 มีเป่ามันบ่ปู่ ปู่
แต่ว่า
เลขออกมัน
270 ก็เลยบอกเขานะ มันออกไปแล้วว่าซั่น ออกไปแล้วก็ออกขึ้นเทิงๆ ตัวว่าซั่น
ครับ เลขออกวันใดปู่ เลขออกวันใดครับ ผมบ่ได้เบิ่งปฏิทินอยู่
ออกวันอาทิตย์
ออกวันอาทิตย์
เออ เลขออกวันอาทิตย์ เดี๋ยวสิบอกเลขกันประจำวันเนาะ
ครับผม
เออ เออ เดี๋ยวสิบอก
ปู่อย่าเอาหลายตัวเด้อจ้ะปู่
บ่ต้องหลายตัวดอกปู่ เอาแก่นๆ แน่นๆ โลด
เออ บ่เอา อันก็บ่อยากเอาหลายตัวหรอก นี่ล่ะ คันเอาหลายตัวมันถือคือใครเขาเจ้าอยู่เด้
ครับ
แต่เอาจักห้าหกหางไปจังซี่นี่มันสิถืออยู่เด้ แต่ว่าคันบ่อยากเอาหลายนี่ล่ะ
ครับ
คันบ่เอาหลายนี่ปู่ก็มักตัวนี้ล่ะ ความฝันน่ะ บอกเขามาบอกว่า อันนี้ล่ะ เขาเอาลูกมาให้ เอาลูกฝาแฝดมาเป็นลูกบุญธรรม
ครับ
ปู่ก็เลยรับ รับแล้วเขาบอกไป ปู่เลยเอิ้นเขามาว่านี่ บอกเลยว่า กูบ่มีเงินเลี้ยง มีหยังกูบ่ถืกเลขว่านี่
ครับ
จะถืกสิยากหยังหลวงปู่ว่าซั่น 270 ก็เลยว่ามันออกแล้วเด้ล่ะ ออกแล้วก็ออกเทิงตัวว่าซั่น มันว่าน่ะ
270 7 คือมาอีกอยู่ปู่
270 บัดสิไปนี่มันเลยมาอุ้มมาลง มันมองหน้ามันเลยว่า อัน 05
ครับ
กับ 22 คันเป่าว่าซั่น
โอ้ สองอาจารย์
ซ้ำนี่ละ นี่ ซ้ำนี่ละ ความฝันมันบอกให้ซ้ำนี่ละ
ครับ สองอาจารย์แล้วเด้อครับ ถ้าเห็นเลขเป่านี่ครับ
เออ นี่ละ
อาจารย์พิมพ์ผ้าให้มา 33 เมื่อกี้นี่ครับ
นี่เนี่ย
ครับ
พระพุทธมัก 270 มาคักเลย
เป็นอุดร
มานี่ ปู่ไปเบิ่ง ปู่เขาไปเบิ่งในยูทูบ เลขตัวอย่างสลากกินแบ่งนี่เขาว่าตัวอย่างแม่ออกมาแล้ว ปู่ไปตี 270 คือกัน
ครับ
เออ เขาเลยสลากอะ ฮัลโหล
ปกสลาก ปกสลากตัวใดก็ครับ
ปู่ตีว่า 270 มันก็เข้า
มันก็เข้ากันเลยเนาะ
กับ 14
กับ 74
บ่ 14
14
กับ 14
เด็กได้เข้าไปเบิ่งแล้วนะ กดเข้าไปเบิ่งก็เลยเห็นสลากเขาออกมาแล้ว ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
แต่ว่าก็สิเขียนไว้โลดละ ปู่ก็เบิ่งแล้ว มันก็ตัวเดียวกันนี่ละ มันเป็นอุทยานแหม อยู่พุ้นลำปางพุ้นแหม บัดนี้ ที่ท่องเที่ยวแหม
ครับ
เออ มันก็ตัวนี้ล่ะ
อันใดก็จะ
70 นี่ล่ะ 270 นี่ล่ะ มักคักเลยงาม
ครับ
ที่ปกสลาก
เออ เข้ากันกับความฝัน
ครับ
270 กับ 14
เออ อันนี้บัด 270 บัดอันความฝันนี่กับ 05 กับ 22
จ้า
เขาบอก
ครับ
เออ แต่ว่าปู่ตีนี่แล้วแต่สิลง เพราะว่าปู่ตี 227 แล้ว มันเอาลูกมาให้สองคนเนาะ พระนามเจ็ด
ลงไว้อยู่เพื่อมันอันบอก
ลงอยู่นะครับ
เพื่อมันมาออกเลขที่ปู่ตีก็ได้ติจ้า
เออ
มันก็เป็นของปู่
เออ บัดนี้ก็เลยเอิ้น ก็เลย เขาเลยเอิ้น เขามาเอานะ เขามาเอาไปก็เลยหัวเมียขึ้นเพื่อนเนี่ยฝัน ว่ามันจำได้นะ แม่นมาคัก ว่ามันเอาเกี่ยวตัวนี้นะ มันมาบอกตัวเก่า มันว่าขึ้นเทิงไง
ครับ
เนี่ย บ่แน่เนี่ย มันอาจสิบอกตัวเก่า เลขมัน เลขมันบ้าไหม คู่มื้อนี่ไหม
ครับ
วนอยู่กัน
เอาเบิ่งเปียงอะ ว่ามันออก 517 บาดนี้มันมาออก 725 มันเอามาข้ามกัน มันเลือกเตะกันไหมนะ
ครับ ผิดแต่สองเท่านั้น
เออ เอาสองออกนี้ไป เอาหนึ่งออกนี้ไป เอาสองมาใส่ มันบ่งๆ เนี่ยนี่บ่แน่นอนคือกันนะ อาจจะออก รางวัลที่หนึ่งออก 270 ข้างล่างออก 05 เป็นสี่น่ะ
ครับ
เอาไว้พักปวด
เอาปู่ย้ำท้ายคลิปหน่อยนะครับ
ปู่สิให้เลขสูตรอยู่
เอาประจำวันบ่
สูตรประจำวัน
เดี๋ยวคลิปไหม
เอา มันสิบ่ยาวโพดบ่ปู่
เออ มันสิยาวโพดเนาะ เอาตามนี้ เอาปกติย้ำก็คือ ความฝันปู่ก็ฝันว่ามีผู้หญิงกับผู้ชาย เอาลูกฝาแฝดมา เอาลูกฝาแฝดมาให้ปู่ ว่าเอาเป็นลูกฝา เอามาให้ปู่เลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
ครับ
บาดนี้ก็เลยเอาว่าบอกเขาว่ามันบ่มีเงินสิซื้อให้นมให้เขาเด้ ปู่ก็บ่ได้เป็นนักค้าขายนักหยังเลยเนี่ย เราแค่อยู่สิก็เลี้ยงหมาก็พอแฮงแล้วว่าจั่งซี้
ครับ
บาดนี้เขาเลยสงสารปู่ก็ได้ ปู่เขาว่า ไอ้สัตว์เก่าตัวนี้ไปเสี่ยงลูกหลวงปู่เด้อ มันสิยากหยัง 270
นี่
น่ะ เพราะถ้ามาอุ้มเอาลูกก็ว่า อย่าลืม 05 กับ 22 ว่าซั่นว่าสิล่ะ
ครับ
เออ อันนี้คือปู่ย้ำนี่ ตัวนี้ ตัวหนักๆ เน้นๆ ก็คือ 270 นั่นแหละ
เอา 270 ขีดเส้นใต้เลย
เออ ขีดเส้นใต้แดงแล้วก็
ครับ แดงเลย
เน้นๆ เน้นๆ หนักๆ เลย วันนี้ก็มาเอา 05
ครับ
สองตัว 05
เออ ตัว 22 นี่รองไว้
จ้า
ครับ
วันนี้ที่ปกสลากนี่ปู่ก็ตีเอา 270
ครับ
ตัวนี้ก็ขีดแดงไว้ แดงๆ ไว้นี่ก็ วันนี้ล่างนี่ 14
ครับ
เออ มันไปจังซี่ล่ะ ตีในหั่นน่ะ
ขีดเลย
แล้วก็ขอให้เอฟซีโยมพ่อเฮฮาเด้อ กดไลค์กดแชร์กดหยังให้เพิ่นได้ทำคลิปต่อไป ยังเป็นแนวทางให้ญาติโยม ถึงสิบ่เนี่ย เทก็ขอแก้มือให้ญาติโยมงวดนี้ ปังๆ แท้ละ
ครับ
เออ โยมบ่โทรมา ผมว่าปลอบใจอยู่ บ่เป็นหยังดอกหลวงปู่เอาไว้
ครับ บ่เป็นหยังดอกหลวงปู่ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุด ก็เป็นของธรรมดาล่ะปู่
เออ มันก็มีเข้ามีหลุดนะ งวดนี้ ครับ คิดว่าสิบ่หลุดแล้ว มันเสียวขึ้นเทิงแม่บัดเนี่ย
ครับ งวดนี้ปู่มั่นใจอยู่ดอก
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยโยม บอกแบบ ยังว่าโยมพ่อสิโทรมาบ่เนาะ ผมนึกคิดว่า
โทรมาคือเก่าครับ
โทรมาหานี่ก็ดีใจอยู่ ดีใจ
ครับ
ปู่รอสายอยู่แม่นบ่จ้า
ครับ
โทรหาปู่คือเก่าล่ะ
โทรหาปู่คือเก่าครับ สิเข้าหรือบ่เข้าก็มันก็เป็นของธรรมดา